เขาและญาติของเขาเนี่ยต้องคอยเป็นห่วงเป็นใยเขาแต่หลังจากนั้นเขาได้ตัดสินใจใช้สินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเขายอมรับว่าสิ่งนี้สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้ทำให้เขามีกำลังใจเขาและญาติของเขาครับมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขแล้วคนที่แชร์ประสบการณ์วันนั้นครับเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์ ผมมีความรู้สึกในใจว่าหากแม้ว่าถ้าสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยยอมรับได้เนี่ยแสดงว่าไม่ ธรรมดาแน่นอนครับเริ่มใจเปิดเริ่มมองเห็นโอกาสเริ่มที่อยากจะพิสูจน์วันนั้นวิทยากรบอกว่าสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยสามารถดูแลเกี่ยวกับระบบเลือดสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรมีปัญหาอะไรคุณใช้คลอโรฟิลล์แล้วคุณต้องดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันภูมิแพ้โรคกระเพาะโรคเกาต์โรคไมเกรนแน่นอนครับใจหนึ่งก็เชื่อแต่อีกใจหนึ่งก็ยังไม่เต็มร้อยจึงเกิดการตัดสินใจครับนำสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับมาพิสูจน์กับตัวเองกับครอบครัวกับคนที่เรารู้จักปรากฏว่าใช้เวลาพิสูจน์สินค้าประมาณ2อาทิตย์ครับ เชื่อไหมครับเวลาผ่านไป2อาทิตย์เนี่ยผมไปสอบถามกับคนที่ได้ใช้ได้สัมผัสเขาตอบมาเหมือนกันว่าไปเอาสินค้าตัวเนี้ยมาจากไหนทำไมใช้แล้วเนี่ยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแน่นอนครับผมมีความรู้สึกว่าคนที่บอกว่าดีเขาซื้อสินค้าเราไปเขาเสียเงินเขาก็บอกว่าดี พี่พรจำปางศรีสวัสดิ์เป็นคนที่รู้จักเขาใช้เขาก็บอกว่าดีคนที่จังหวัดระยองผมไม่รู้จักเขาบางครั้งยังคิดว่าเขาเป็นหน้าม้าเขาก็บอกว่าดีเรานำมาใช้กับตัวเรากับพ่อกับแม่กับครอบครัวเราก็ยอมรับว่าดีแสดงว่า อะไรครับ เราเกิดความมั่นใจเราเกิดความศรัทธาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยคนได้เพราะวันนั้นสิ่งที่ผมคิดเสมอครับผมคิดในใจว่าหากแม้ว่าสิ่งที่เรากำลังลงมือทำเนี่ยครับถ้าเกิดประโยชน์กับคนอื่น แสดงว่าวันข้างหน้า สิ่งที่เราทำจะย้อนกลับมาที่เราไหมครับ ถ้าเราทำดีเราจะต้องได้ดีแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำครับเราไปเอาเปรียบเขาเราบอกว่าพี่ป้าน้าอาใช้แล้วจะดีขึ้นใช้แล้วจะหมดปัญหาถ้าเขาซื้อไปใช้ตัดสินใจใช้แล้วถ้าเขาไม่ดีขึ้น อะไรครับที่เราจะได้รับแน่นอนครับเสียงปฏิเสธเสียงพูดเสียงบอกต่อว่าอย่าไปใช้อย่าไปกินนะมันไม่ดีมันช่วยไม่ได้โดนเขาหลอกมาต่างๆนาเพราะฉะนั้นครับวันนั้นผมเชื่อตัวเองเชื่อจากสิ่งที่ผมพิสูจน์ว่าสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยช่วยคนได้จริงๆนั่นหมายความว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราจะไม่ถูกใครด่าถูกไหมครับ ถ้าเรานำสินค้าตัวหนึ่งไปแนะนำให้กับเพื่อนกับญาติถ้าเขาใช้ไม่ดีเนี่ยเขาจะด่าบริษัทหรือด่าเราครับ เขาด่าเราถูกไหมครับเพราะเขาไม่รู้จักบริษัทแสดงว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจเลือกก็คือเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแล้วก็จะไม่เกิดโทษกับตัวเราเองแน่นอนครับเรามั่นใจสินค้าเรามองเห็นโอกาสเกิดการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่สองเดินทางจากจังหวัดชลบุรีไปที่จังหวัดระยองไปเพื่ออะไรครับ ไปเป็นครั้งที่สองไปเพื่อที่จะเรียนรู้การตลาด วันนั้นวิทยากรเขาบอกว่าถ้าทำธุรกิจบ้านสมุนไพรชัยมงคลแล้วเนี่ยจะมีได้เดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ผมมีความรู้สึกในใจว่าเป็นหมื่นเนี่ยก็พอจะเชื่อได้ เป็นแสนมันก็น่าจะเป็นไปได้แต่ความรู้สึกวันแรกครับเดือนละเป็นล้านเนี่ยผมบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้คงมีการเอาความโลภเอาทุกๆอย่างมาหลอกให้เราเนี่ยเข้าไปทำธุรกิจเพราะวันนั้นเรานั่งฟังด้วยความไม่เชื่อ แต่ครั้งที่สองครับพอผมไปฟังเรื่องราวของการตลาดวิทยากรบอกว่าธุรกิจของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องรักษายอดเป็นธุรกิจที่ไม่ต้อง รักษายอดของเราและก็ยอดของกลุ่มแสดงว่าธุรกิจอันนี้เป็นธุรกิจที่ลงทุนเพียง ครั้งเดียวสมัคร195มียอดส่วนตัวก็คือ2ชิ้นก็คือ 5,000 บาทผมมีความรู้สึกว่าเราลงทุนครั้งเดียว 5,000 บาทกับ195เราได้สินค้ามา2ชิ้นถ้าเราแบ่งขายเราก็ได้ทุนคืนเหลืออีกครึ่งหนึ่งเราใช้ในครอบครัวมีความรู้สึกว่ามีแต่ได้กับ ได้แล้วมีความรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่ครับเราจะไม่ขาดทุนกับธุรกิจแบบนี้อย่างเด็ดขาดเพราะอะไรครับลงทุนเพียง ครั้งเดียวผมลูกเกษตรกรปีหนึ่งรับรายได้จากการเกษตรปีละ 200,000 300,000 แต่ต้องลงทุนอยู่ทุกๆปีเคยประกอบอาชีพค้าขายได้กำไรวันละพันวันละ1,500แต่ทุกๆครั้งที่ได้กำไรก็ต้องนำทุนที่มีเนี่ยไปลงทุนต่อถูกไหมครับแน่นอนครับหลายๆอย่างเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันไปแต่บ้านสมุนไพรชัยมงคลลงทุนเพียง ครั้งเดียววิทยากรก็บอกว่าถ้าซ้าย2ขวา2ได้ 1,000 มีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะทำได้นะวันละ4ขวดถ้าขายสินค้าได้วันละ4ขวดเราจะได้เงินวันละ 1,000 ถ้าได้วันละ 1,000 1,000 เราจะได้เดือนละ 30,000 แน่นอนครับวันนั้นเห็นตัวเลข 30,000 นำไปเปรียบเทียบกับงานที่ผมทำผมลูกเกษตรกรประกอบอาชีพรับจ้างค่าแรงวันนั้นครับระหว่างวันละ200ถึง300บาทจะเก่งแค่ไหนขยันแค่ไหนก็ไม่เคยรับรายได้เกินเดือนละ 10,000 บาทแต่วันนี้ถ้าเราทำได้4ขวดเราจะได้เดือนละ 30,000 แสดงว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจครั้งที่2ตัดสินใจเพราะอะไรครับตัดสินใจเลือกเพราะว่าดีกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ถูกไหมครับสิ่งที่เราทำได้เดือนละหมื่นถ้าเราทำอย่างนี้เรามีโอกาสได้เดือนละ 30,000 บาทแน่นอนครับวันที่เราเชื่อมั่นวันที่เราตัดสินใจเราไปแนะนำลูกค้าไปบอกไปเล่าเขาฟังส่วนมากก็ถูกเขาปฏิเสธเพราะอะไรครับเราไปบอกว่าสินค้าตัวนี้สามารถช่วยผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานได้เขาจะเชื่อเราไหมครับ เขาไม่เชื่อครับเขาก็จะมีข้ออ้างข้อพูดว่าเขาเคยใช้มาหลายตัวเคยใช้สินค้ามาในหลายบริษัทคุณหมอไม่ให้ใช้บ้าง แน่นอนครับ ไปแนะนำเขาเราบอกว่า 2,500 ไม่แพงเขาก็บอกว่าแพงแน่นอนครับผมพยายามที่จะ อะไรครับเก็บปัญหาเก็บเสียงที่เขาตอบกับเรามาเนี่ยว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรถ้าวันนี้เขาบอกว่าแพงขวดละ 2,500 3,000 เราก็เริ่มต้นจากการแบ่งขายถ้าวันนี้เราไปบอกเขาว่าสามารถช่วยเป็นเบาหวานได้ถ้าเขาไม่เชื่อเราก็พยายามให้เขาเนี่ยครับไปคุยกับลูกค้าของเราที่เป็นเบาหวานพยายามเอาลูกค้าที่เป็นเบาหวานครับไปคุยไปเล่าให้เขาฟังพยายามที่จะพาเขาครับไปฟังวิทยากรไปฟังหมอไปฟังคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพเชื่อไหมครับทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาเราพยายามที่จะหาวิธีแก้ไขเพื่อให้ผ่านไปให้ได้ปรากฏว่าผมทำการตลาดเดือนแรกครับทำตลาดยอดขายเดือนแรกครับเป็นเงินเพียง 30,000 บาทก็คือซ้าย6ชิ้นขวา6ชิ้นได้เงินเดือนแรกจากบ้านสมุนไพรยังคนเดือนแรกคือการเริ่มต้นก็เป็นเงินเพียง 3,000 บาทนั่นคือการเริ่มต้นแล้วพอถึงเดือนที่2เดือนที่3เนี่ยครับเป็นเดือนหนึ่งที่ผมรู้สึกมั่นใจธุรกิจบ้านสมุนไพรยังคนมากที่สุดสิ่งที่ผมมั่นใจ เพราะผมเจอปัญหา แปลกไหมครับ เรามั่นใจธุรกิจมากขึ้นเพราะเราเจอปัญหาเรามีความรู้สึกว่าเราทำธุรกิจมา3เดือนที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีเขาลือกันครับเขาลือว่าผมเนี่ยขายยาขี้โม้เขาบอกว่าไม่ได้น้ำเขียวๆเบาหวานก็ดีความดันก็ดีทาแผลก็ได้ โรคกระเพาะก็ดีเกาต์ไมเกรนได้หมดแต่เชื่อไหมครับว่าคนที่เขาลือว่าเราขายยาขี้โม้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องราวของคำว่าคลอโรฟิลเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้สัมผัสสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลคนที่ไม่ใช้เขาบอกว่ายาขี้โม้แต่อีกกลุ่มหนึ่ง5คน10คน20คนที่เป็นลูกค้าของเราเขาคุยกับกลุ่มของเขาญาติของเขาว่าอย่างไรครับเขาบอกว่าสินค้าของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยเป็นเหมือนยาเทวดาเลยเนี่ยถ้าเขารู้จักนะน้าเขาอาเขาเนี่ยต้องไม่ตายอย่างแน่นอน ผมมีความรู้สึกมั่นใจว่าแสดงว่าสินค้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่สุดยอดมากๆคนใช้ยอมรับคนไม่ใช้ไม่ยอมรับแปลกไหมครับ แปลกถูกไหมครับเป็นเรื่องธรรมดาแสดงว่าเราจะทำยังไงครับให้คนที่ไม่ยอมรับเนี่ยให้เขามาใช้ให้เขาสัมผัสเขาจะได้ยอมรับแน่นอนครับเริ่มเห็นภาพเริ่มมองให้เราเห็นโอกาสว่าเราจะต้องทำอย่างไรพยายามจะผลักดันคนที่ไม่ได้เชื่อคนที่ไม่รู้ให้เขาเนี่ยมาอยู่กับกลุ่มของผู้บริโภคให้เขามาเป็นกลุ่มของคนที่ทำการตลาดแน่นอนครับเราใช้ความพยายามที่จะค่อยๆครับจาก5คน10คนเป็น100คนเป็น200คน300คนพยายามจะบอกเขาว่าถ้าวันนี้คุณใช้อย่างเดียวเนี่ยคุณจะได้อะไร1 2 3ได้เรื่องราวของคำว่าสุขภาพแต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจสมัครเป็นตัวแทนเป็นหุ้นส่วนโดยใช้สโลแกนง่ายๆว่าใช้ดีบอกต่อได้ใช้ฟรีมีเงินใช้คุณจะได้อะไรก็คือ4 5 6ก็คือเรื่องราวของคำว่ารายได้เชื่อไหมครับว่าทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำทุกๆอย่างจะเปลี่ยนตามเรา แค่ผมเปลี่ยนความคิดจากเดือนแรก 30,000 เดือนแรก 3,000 เดือนที่ 3 30,000 เดือนที่ 6 ที่ 7 ขึ้นตัวเลข 6 หลักได้เดือนละแสน พอเดือนละแสนมั่นใจมากขึ้นเริ่มมีเวลามากขึ้นเริ่มมีทุนมากขึ้นเริ่มขยายงานไปต่างอำเภอต่างจังหวัดแล้วก็ขยายงานมากขึ้นมากขึ้นแล้วผมก็บอกกับตัวเองว่าถ้าผมทำแบบนี้แบบสม่ำเสมอแบบต่อเนื่องแล้วไม่หยุดแล้วพัฒนาเรียนรู้ว่าผมเจอปัญหาอะไรแล้วข้ามหาวิธีใหม่ผมเชื่อว่าวันข้างหน้าผมมีโอกาสจะได้เดือนละ 200,000 มีโอกาสจะได้เดือนละ 500,000 มีโอกาสจะขึ้นตัวเลข 7 หลักถ้าผมไม่หยุดแน่นอนครับเราเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าชีวิตของเราเนี่ยครับจากวันแรก ทำงานที่เราเคยทำประกอบอาชีพรับจ้างลูกเกษตรกรเรารับรายได้ไม่เกินเดือนละ 10,000 บาทชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างไรเราทำธุรกิจ3 เดือนได้ 30,000 ชีวิตเป็นอยู่เป็นอย่างไรวันนี้เราได้เดือนละแสนชีวิตมีความเป็นอยู่เป็นอย่างไรแต่ถ้าวันนี้เราได้เดือนละล้านล่ะครับอยากจะรู้ครับว่าคนที่รับรายได้เดือนละล้านเนี่ยมันจะ happy ขนาดไหนมันจะมีความสุขขนาดไหนแล้วผมก็มองว่าผมเองก็น่าขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะวันแรกเราไม่เกิดวันแรกเราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีความรู้เรายังสามารถขึ้นได้แต่วันนี้เรามีประสบการณ์มากขึ้นเราเข้มแข็งมากขึ้นทำไมเราจะขึ้นไม่ได้เชื่อไหมครับหลังจากนั้นเราทำแบบสม่ำเสมอและต่อเนื่องจนกระทั่งณปัจจุบันวันนี้ครับผมสมัครทำธุรกิจมาวันนี้ก็ใช้เวลาก็ถือว่าหลายปี ทุกวันนี้ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเหมือนที่ทุกคนบอกว่าผมเนี่ยขึ้นตำแหน่งสูงสุดที่ทุกคนใฝ่ฝันที่ทุกคนพยายามที่จะตะเกียกตะกายเดินไปสู่ตำแหน่งเดอะซัน เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมเองก็ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งสูงสุดก็คือที่ตำแหน่งเดอะซันเนี่ยที่บริษัททั้งหมดก็คือที่5รหัส จะไม่ตบมือเลยครับ5เดอะซัน คิดง่ายๆครับเดอะซัน5รหัสเนี่ยรหัสละ500,000ถูกไหมครับต่อเดือน5 5 25แสดงว่าเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำจากเดือนละ2,500,000ถ้าบวกกับเงินเดือนอีกตำแหน่งละแสนก็เดือนหนึ่งครับก็ร่วมๆ3 ล้านบาท ตบมือเลยครับเดือนละ3 ล้าน ตื่นเต้นไหมครับคนเดือนละ3 ล้านมาอยู่ตรงนี้ตื่นเต้นไหมครับ ผมมีเรื่องตื่นเต้นมากกว่าอีกครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าได้เดือนละ2.5 ล้านเนี่ยได้มา2 ปีแล้วครับ แล้วก่อนที่จะขึ้น2.5 ล้าน2 ปีนะครับได้เดือนละล้านมาทั้งหมด6 ปีเต็มครับ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกทุกท่านว่าสิ่งหนึ่งที่บอกท่านวันนี้ไม่ใช่เพราะผมเก่ง ไม่ใช่เพราะผมมีความสามารถมากกว่าท่านแต่ผมมีความเชื่อมั่นและความศรัทธาว่าสิ่งนี้มันเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา และผมก็เชื่อมั่นอยู่เสมอว่าถ้าชีวิตของผมเองรวมกับคนทุกๆคนเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสัก2 ครั้งถูกไหมครับ ถ้าครั้งแรกเราทำแล้วเราไม่รวย เราทำแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะยังมีครั้งที่สองให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แต่ลองคิดดีๆครับ หากว่าชีวิตของเราเนี่ยครับ เราเกิดมาแล้วเนี่ย เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพียงครั้งนี้เพียงครั้งเดียวหรอครับ ผมจะบอกตัวเองเสมอว่า ถ้าผมไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าผมไม่ร่ำรวยกับบ้านสมุนไพรเชียงคน ชีวิตของผมก็จะไม่รวยอีกเลย เพราะฉะนั้นครับ ผมจึงมองคำว่าโอกาสสำคัญที่สุด วันนี้ผมได้รับโอกาสแล้วเนี่ย ผมจะต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด โดยที่ไม่มีเงื่อนไข อะไรที่ไม่เกี่ยวกับองค์ประกอบความสำเร็จ ผมตัดทิ้งทั้งหมด แต่อะไรที่จะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เราจะทำสิ่งนั้นให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นครับ ถ้าวันนี้ทุกท่านอยากประสบความสำเร็จ ผมแนะนำง่ายๆครับ ให้ทุกท่านทำบ่อยๆ ทำถูกๆ เท่าที่เราทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำมากๆ ทำบ่อยๆ แล้วทุกๆอย่างที่เราทำ เราลองถามตัวเองว่าเราทำถูกไหม สมบูรณ์ไหม ดีไหม มีอะไรผิดพลาดไหม ถ้าวันนี้ทุกท่านทำบ่อยที่สุด ถูกที่สุด เชื่อเถอะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกท่านอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ครับ วันนี้ผมเดือนละ3 ล้าน สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินมาเสมอครับ เขาบอกว่าที่ผมรวยได้3 ล้านเพราะผมมีบุญ เชื่อไหมครับ ครับ ผมก็เชื่อ แต่ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่า ให้ทุกท่านลองมองโดยรวมครับ วันนี้ถ้าคนจนตายเขาบอกว่า หมดกรรม ถูกไหมครับ แต่ถ้าคนรวยตายเขาบอกว่าหมด บุญ ความเชื่อของคนทุกคนจึงเชื่อว่าคนที่รวยเนี่ยเป็นคนมีบุญ คนที่จนเป็นคนมีกรรม แล้วที่ผมรวยได้ผมมีบุญ เพราะฉะนั้นครับหลักของพุทธครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้ คุณเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมไหมครับ เชื่อไหมครับ ผมก็เชื่อครับ ถ้าคุณเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมแล้วเนี่ย คุณเชื่อเรื่องความเพียรไหมครับ ความเพียรความขยันคุณเชื่อไหมครับ ถ้าคุณเชื่อเรื่องความเพียรความขยันแล้ววันนี้ คุณเชื่อเรื่องปัญญาไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ หากคุณเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรม คุณต้องเชื่อเรื่องความเพียร คุณต้องเชื่อเรื่องปัญญา ให้3เรื่องนี้เท่าๆกัน แต่ถ้าคุณเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไป ชีวิตคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ผมมีตัวอย่างเล่าให้ฟังเลยครับ ว่าวันนี้ มีปลาอยู่3ตัว อยู่ในหนองน้ำ ปลาตัวแรกเชื่อเรื่องกรรม ตัวที่2เชื่อเรื่อง ความเพียรความขยัน ตัวที่3เชื่อเรื่องปัญญา แน่นอนครับ ปลา3ตัวนี้รู้อย่างชัดเจนว่าทุกเช้าจะมีคนมาจับเขาเนี่ยไปเป็นอาหาร ตัวแรกเชื่อเรื่องกรรมคิดยังไงครับ จับก็จับไป ตายก็ตายไป ไม่เกี่ยวกัน แล้วแต่เวรแต่กรรม นั่นคือปลาตัวแรกเชื่อเรื่องกรรม ตัวที่2เชื่อเรื่องความเพียร ถ้ามันมาจับเราเมื่อไหร่มันลงในน้ำเมื่อไหร่เราจะหนีให้สุดชีวิตเลยขอให้มันมาเราจะหนีมันอย่างเดียวเลยนั่นคือใช้ความเพียรความพยายามตัวที่สามใช้ปัญญาจับก็จับไปใส่ข้องก็ใส่ใส่กระสอบก็ใส่ใส่เรือก็ใส่แต่ถ้าแกเผลอเมื่อไหร่ฉันจะโดดหนีทันที แน่นอนครับสามตัวความเชื่อคนละอย่างถูกไหมครับพอได้เวลาชาวประมงมาเชื่อเรื่องกรรมตายไหมครับยอมให้จับดีๆตายครับ ตัวเชื่อเรื่องปัญญาเขาจับไปใส่ข้องถ้าจังหวะดีอาจจะหนีได้ถูกไหมครับแต่ถ้าคนนั้นไม่ประมาทสามารถมัดสามารถทับได้ปลาตัวนี้ตายไหมครับตายแต่ตัวเชื่อเรื่องความเพียรหนีรอดครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือต้องใช้ความเพียรให้มากความพยายามให้มากที่สุดก่อนถ้าคุณเพียรให้มากพยายามให้มากถ้าคุณบอกว่าคุณขยันมากแล้วเพียรมาแล้วถ้าคุณไม่รวย ใช้ปัญญาครับ คุณบอกว่าคุณอยากรวยทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นเสาร์อาทิตย์ทำงานทำมา5 ปี 10 ปีก็ไม่รวยที่ไม่รวยเพราะอะไรครับ ทุกวันนี้เราไม่รวยเพราะอะไรครับ เพราะว่างานที่เราทำไม่สามารถทำให้เรารวยได้ครับ เหตุผลเดียวครับ ถ้าเราใช้ปัญญาล่ะครับวันนี้คุณทำงานเดือนละ 30,000 ทำอีก10 ปีรวยไหมครับ ทำอีก20 ปีรวยไหมครับทำจนตายก็ไม่รวยเกิดมาชาติหน้าทำต่อรวยไหมครับมันก็ไม่รวยแต่แสดงว่าวันนี้เรามีปัญญาไหมครับ ถ้าส่งเงินให้เด็ก แบงค์20กับแบงค์100เด็กจะหยิบแบงค์อะไรครับหยิบแบงค์100เพราะเด็กมันรู้ว่าอันนี้มีค่ามากกว่าแต่ถ้าเราใช้ปัญญากับตัวเรางานที่เราทำดีไหมครับดีมีคุณค่าไหมครับมีแต่มันตอบแทนให้เราเดือนละ 10,000 20,000 30,000 50,000 มันรวยไม่ได้ครับแต่ในธุรกิจเครือข่ายถูกไหมครับตอบแทนให้เราเดือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านในวันข้างหน้าเราจะเลือกอะไรก็สุดแท้แต่ปัญญาของเราถูกไหมครับถ้าใช้ความเพียรให้เต็มที่แล้วใช้ปัญญาให้เต็มที่แล้ว ถ้ามันไม่รวยครับถึงเชื่อเรื่องกรรมเลยครับถูกไหมครับ แต่คนส่วนมากเชื่อเรื่องกรรมก่อน เพราะอะไรครับเพราะมนุษย์ มักหาข้ออ้างมาทำให้ตัวเองชนะ มักหาข้ออ้างเพื่อให้ตัวเองสบายถ้าไปชวนเขาเขาปฏิเสธเขาไม่ซื้อไม่ขายก็ได้วะเห็นไหมครับมนุษย์มันจะดึงตัวเองมาทางสบายถ้าทำธุรกิจสักพักทำอาชีพสักพักไปเจอปัญหาถูกไหมครับเจอปัญหาปั๊บ เขาจะเลือกอันสบายถูกไหมครับพอเจอปัญหาจะเลือกอันสบายเพราะฉะนั้นครับถ้าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าทุกท่านทำอาชีพอะไรถ้าทุกท่านรู้สึกว่าท่านกำลังเจอปัญหา ท่านพยายามมองปัญหาให้ออกว่ามันคืออะไรแล้วลองเลือกวิธีที่มันยากแล้วแก้ไขครับถ้าเราแก้ง่ายมันก็ไม่จบถูกไหมครับถ้าเราแก้ยากเจอปัญหาเอาเลือกข้อยากแก้เจอปัญหาตรงยากแก้เจอปัญหาตรงยากแก้ 4-5 ข้อทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับยอมลำบากวันนี้เพื่อที่จะสบายข้างหน้า ถ้าวันนี้เราว่าวันนี้เราจนแล้ววันข้างหน้าเรารวยถ้าวันนี้เราลำบากแล้ววันข้างหน้าเราสบายล่ะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านมีโอกาสทุกท่านกำลังมีกำลังไม่ว่าจะเป็นกำลังกายกำลังความคิดแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้แล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าทุกท่านมาถูกที่ถูกทางเพราะว่าวันนี้ตลาดสุขภาพกำลังมาแรงมากๆตามสื่อตามกระแสทุกหลายอย่างทุกครอบครัวกำลังต้องการสุขภาพที่ดีแล้วถ้าวันนี้ในคนที่ภาคเหนือทั้งหมดถูกคัดมาแค่นี้ครับ เขาคัดให้มารวยกันครับดีใจไหมครับ เขาคัดให้ทุกท่านมารวยทุกท่านก็ยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยจะรวยอย่างแน่นอนขอให้เชื่อมั่นขอให้ศรัทธาขอให้ทำตามคนที่ประสบความสำเร็จถูกไหมครับคนเขาบอกว่าจะมีทั้งหมด3ประเภท คนประเภทแรกคนที่ฉลาดมักจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเราเองคนที่ฉลาดกว่ามักจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นแต่คนที่ฉลาดที่สุดมักจะเรียนรู้จากความสำเร็จของคนอื่นแล้วก็ ทำตามอย่าไปเสียเวลาเรียนรู้ความล้มเหลวจากคนอื่นครับวันนี้คนสำเร็จออกมาพูดว่าเขาสมัครเขาแบ่งขายเราต้องทำไหมครับเราก็ต้องทำเขาบอกให้เราไปชวน A ชวน B เราต้องทำไหมครับเราก็ต้องทำเขาบอกให้ชวน A ชวน B มาพัฒนาศักยภาพมาศึกษาความรู้ข้อมูลเราก็ต้องทำถ้าเราทำตามเขาไปเรื่อยๆยังไงเราก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะโลกใบนี้ประกอบด้วยเหตุด้วยผลคุณทำอะไรผลลัพธ์ย่อมปรากฏอย่างแน่นอนกว่าผมจะถึงจุดนี้ได้ผมก็ผ่านทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของว่าความท้อแท้ความน้อยใจแต่ทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาสิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้เรียนรู้กับมันหรือเปล่าถ้าคุณได้เรียนรู้กับมันแล้วคุณเข้าใจถือว่าชีวิตของคุณเกิดมามีคุณค่าแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเองเนาะขอเป็นกำลังใจทุกท่านได้เกิดความเชื่อมั่นได้เกิดความศรัทธาว่าวันนี้ผมประสบความสำเร็จได้ทุกท่านก็ ทำได้ครับวันนี้ครับเขาก็คน เราก็คนย่นย่อหรือเขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสนเขาทำได้ เราก็ทำได้ ใช่อับจนเกิดเป็นคนเนี่ยครับไม่คิดสู้ อยู่ทำไมครับวันนี้ครับ คิดจะทำการใหญ่เนี่ยอย่าใจน้อยนะครับอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยอย่าไปหวาดผวาถ้าเราหวาดสะดุ้งแม้เพียงเสียงนกกาภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นใหญ่อย่างไรกันจงกล้าคิดกล้าฝันใช่เพ้อฝันมินานวันเนี่ยฝันของท่านจะได้ในทุกสิ่งบ้านสมุนไพรชัยมงคลเนี่ยครับสร้างความฝันของทุกท่านให้ได้เป็นจริงขอเพียงสิ่งหนึ่งครับถ้าหากว่าวันนี้ทุกท่านรู้แล้วเนี่ยให้รีบลงมือทำขอทุกท่านครับประสบความสำเร็จโชคดีร่ำรวยกับบ้านสมุนไพรชัยมงคลทุกท่านครับ
ครับขอบคุณ upline สูงสุดนะครับน้องอ้อมีของที่ระลึกนะครับ นะ มีนะครับพระแก้วผลึกนะครับ รูปในหลวงเหงื่อหยดนะครับที่พระเสโทนะครับ เดี๋ยว จะเล่นเกมก่อนไม่ทันละแป๊บเดียว เวลาไม่พอเดี๋ยวมอบตอนหลังดิก่อนที่จะถ่ายรูปหมู่แป๊บเดียว เนาะเพราะท่านยังอยู่กับเรานะ โอเคถ้ามอบตรงนี้ก่อนได้นึกว่าจะมอบเสื้ออะไรโอเคครับอ่ะ
เดี๋ยวต่อถึง2 ทุ่มนะคะใครอยู่บ้าง ค่ะก็วันนี้นะคะมีผู้สำเร็จนะคะ ของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะคะภาคเหนือขึ้นตำแหน่งอีกแล้วนะคะ บ้านสมุนไพรชัยมงคลทำไม่ยากค่ะเพียงแต่วันนี้ ใครที่อดทนกว่า ใครที่ทำแล้วนะคะไม่คิดมากนะคะต้องบอกว่าอยู่กับบ้านสมุนไพรชัยมงคลห้ามคิดมากนะคะถ้าคิดมาก คิดมากกว่าทำท่านจะสำเร็จช้านะคะและวันนี้ท่านผู้นี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าการทำบ้านสมุนไพรชัยมงคลไม่ยากเลยนะคะ และเขาก็เป็นผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ ก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะที่มอบให้นะคะขอเชิญคุณกมลนิษฐ์อภิโชติจารุรัศมีค่ะกับตำแหน่งมรดกนะคะมาขอเสียงปรบมือขอรับถ้วยจากมือเศรษฐีนะคะท่านดำรัสแซ่ตั้งนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าใครอยากได้รับถ้วยแบบนี้ขึ้นตำแหน่งเร็วๆนะคะ เอาไว้ประดับที่บ้านนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านดำรัสมากค่ะ
ครับบางคนบ้านอยู่ไกลนะฮะก็บีบคั้นให้อาจารย์ธงชัยพอสมควร กิจกรรมบางอย่างก็ตัดไปนะครับ ทำไมเราถึงจะต้องมาทำบ้านสมุนไพร ชัยมงคลนะครับมีข้อพิจารณาอยู่ทั้งหมด5ข้อครับ ข้อ1นะฮะสินค้าต้องขายตัวเองได้สินค้าอุปโภคบริโภคกินแล้วใช้หมดไปมีการซื้อซ้ำภายใน1เดือนสินค้ามีคุณภาพราคายุติธรรมครับสินค้าตัวนี้ของเรากล้าพูดได้ระดับประเทศไทยไม่มีคอ